ครับผมเครื่องบินน้ำครับผมบรรยากาศยามเย็นครับ ทำภารกิจจบแล้วนะครับก็บินชิวๆหน่อยวันนี้
เบียร์ขวดเบียร์ อืม บุกเนี่ย วัดวัดมือ กินง่ายอยู่ มันกินหลายบ่เนาะนานเมา ไม่ปวดหัว โอ้
เนี่ยขึ้นง่ายเลย ดูดิ
เออ
มันจะขึ้นขึ้นสวยเลยอ่ะ
เอาเปรียบนี่จะโป้งแกะ ไปบินอยู่ห่างแน่
โอ้ยเคยให้เพิ่นแล้วลำลำแดงนั่น ผมก็เคยแกะเทีนึงพวกขึ้นครับ
โอ้
เอ็ดพิสูจน์เด้
พิสูจน์น้อยหนึ่งไม่ได้เลยบ่
พิสูจน์ได้หนึ่งมาได้ขึ้นยาก
บินเลียบน้องเลียบน้อง บินเลียบริมทางเลย ตรวจการนี่
อาจารย์โกงไหม
ตำตำตำ ตรวจการตรวจการ
เพิ่นบอกว่าน่ะขายดี
ตกน้ำกับบุเป็นยังเลย
เราชนะมาใช้สิทธิ์เยอะ
ไทยพันดูเลยส่งไปให้เด้อ รูปถือราคาจะส่งไปเด้ ส่งแต่รูปถือขวดเบียร์
ส่งพอแห้งแล้ว
นะฮะบ่ได้เข้ากลุ่ม
วู้ วู้
สุดยอดสุดยอด
บินล่อปลาสะโดมึงอ่ะปลาสะโดสวบบึ้ม
ลำนี้ประมาณสามปีหรือเปล่าลำนี้ ฮะ เว้าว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  ไอ้ไหนเสียวแท้เฮ้ย
เสียวแล้ววะเนาะยังมัน
ฮะ เสียวเนี่ย
บินมันฝึกฝึกบินต่ำอยู่
คนไทยได้มันเสียวนะ
ฝึกแต่บินสูง
จะต้องอันนั้นลอดลอดห่วงอะนะ เฮ็ด
เออ
บินลอดห่วงอ่ะ
ก็ช่วงต้องเอาเอสบุ๊กแล้วเราช่วง
โอ้ยเอาเอฟบ่ได้กินเอาเอฟนะ
อ๋อ
ถ้าเจอลมกับบ่ได้แล้ว
เฮ้ยลมเฮงมัก
ถ้าเจอลมแล้วยัน บ่ไปอ่ะ
เฮ้ย ยังมักแต่ว่าลงเปลี่ยนท่านได้อยู่ปะแหละเวลาบ่เบิด
โอ้ยโอ้ยเขาเอาแค่สามนาทีครับ
โอ้มัน บินทั่วท่วงใส่พลังงานหลาย อ้าว ไปเลย
เอาไล่ครับไล่แล้ว
อ่าขึ้นอีกลำแล้วลำนี่เครื่องบินบกได้แต่เอาลงน้ำให้เบิ้งเพิ่นว่ามื้อนี้
ไล่ครับไล่ไล่ขึ้นบินน้ำ
โอ้ชัดด้วยกล้องโมบี้มันชัดว่ะ อันนั้นนั่นนั่น เกือบ เมาบ่เนี่ย
นักนักบินกระเป๋กันครับผมนักบินกันเลย
นักบินเมาครับนักบินเมาแล้วเริ่มเมาแล้ว
นักบินบินมัดมือมานี่ บินมัดมือเลยนักบินนะ งานงานวันเด็กปั่นงานผู้ใหญ่
นี่ครับนี่ครับ นี่ผบครับผบหมู่ครับ ผบแห่ง การบิน กองการบิน
โอ้ บินทุกวันครับผม
การบินที่เท่าไหร่ก็
โอ้เยอะ บินทุกวันเลย
อัน ผู้กอง
แบตก็ได้สมมติแล้ว
อันนั้นเขาเอิ้นหยัง
นะ ไป
นั่นเดินเรื่องลุ่มนั่น
หนึ่ง
บ่รองผบเนาะ
ลองทบวะ
เออรองผบทบ เอาสโลว์หน่อยกว่า สโลว์สโลว์สโลว์เอาเลียดเลียดน้ำสโลว์นิ่มๆนะ
บินบินซ่าเนาะ
เออซาซานะ
บินซ่าบินซ่า
เออ
ถ้าซ่าเฮาได้ได้ลำเฮาน่ะ
ซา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 
ได้ลำเฮาได้
เอามัน ทันกันเนี่ยท่ากันได้ไหม นี่ บี้เอาลง YouTube ดิ
ลง YouTube เลย อัพอัพลงตลอดเลย
อ่าอ่าดิ
กดกดติดตามให้ผมด้วยครับ
ซาซาซา
YouTube นะ กดติดตามให้ผมเนี่ย บ่ได้เงินดอก
เออ โหจักจัก
นะ
จักเละ
ว้าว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 
เกือบซุนกันจัก
มึงคือใกล้กันเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าอาจจะบ่ใกล้ดอก
จักจักวิวแล้วจักล้านวิวแล้ว
ฮะ ประมาณวาง หาหกคนเบิ่งนี่ครับ
ห้าหกวิว
หาหกวิว
โอ้ย
แต่ในคลิปหาหกวิวแต่ว่าคลิปผมน่ะมีประมาณพันพันคลิป
โอ้เดี๋ยวเขาก็โฆษณาเข้าแล้ว
อ่ะ โฆษณาบ่
ซ่องยังซื้อซ่องนะ
คนที่เบิ่งน่ะคือเมียผมแล้วก็ผม
เออเราก็บอกเฮาเนี่ยเฮา ชื่อบอกชื่อซ่องเนี่ยที่ตามเนาะ
ชานนท์ แสงสุริ
โอ้บอกพี่สูมหนึ่งนี่
ชานนท์ แสงสุริครับ
มหนึ่งก็ผลิตลูกมาอยู่เดี๋ยวลูกมหนึ่งก็ติดตามเลย
ปั้นปั้น ปั้นเป็นนักบินเลยให้ผู้ชาย
โอ้ครับเครื่องบินน้ำครับลำสีขาวเฟี้ยวมากเลย ก็ตามหลังเขามันทันดีกว่า
อ่าแล้วก็สั่ง เดี๋ยวจะอัดอัด
เนี่ยเขาเลยเฟี้ยวแล้วเนี่ยพวก
ไป
เออ
แม่ผมแม่ผมสมมติแล้วความหมายนะ
โยโยโย่บ่ได้ลงเอาให้เด้อ แม่ละสิเบิดแล้วบ่เบิดแล้วเตรียมจอดเด้ ของเบ็ดหมหนึ่งคือทนแท้บินแต่หึง
ผมบินก่อนแล้วก่อนหน้านี้นะ
บ่ โอ้ครับ ขับบี้ไล่กันอย่างเมามัน ลุ้นครับลุ้นว่าลำไหนจะตกน้ำก่อน
โอ้
นี่เห็นดิ
ตกน้ำก่อนกันหนึ่งเด้อเพราะว่าต้องลงน้ำ
หัวเขาตกแล้วมันบ่ได้ลอยไปเอาเด้
ผมลงบกได้ผมนะ
อ้า
อันนี้
วจอดแล้วครับจอดจอด
สวยงาม
เออใช่ขึ้นต่อ เอาดู
ต่อ ผมลงน้ำนี่คือจมอย่างเดียว
<laughs>
จมอย่างเดียวครับว่าขึ้นก็เด้อเบิดเบิดแล้ว
นี่นี่ลงน้ำ
ขึ้นกันเด้อ
อ่าจอดน้ำเสย ขึ้นอีก
เยี่ยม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 ้
โอ ลงปลอดภัย
เยี่ยมเยี่ยม คุณเนี่ยลำนี่นะเอ็ด
ฮะ
ลำหากินได้นี่นะ
ไม่ว่า
ลำเอาเอารางวัลไหน
อืม คันสีเว้ากับเมนเมียเนาะ
ลำเอารางวัลนะนี่ล่ารางวัล
คัน คันสีเว้ากับเมนเมียต่อต่อหน่อยหนึงก็ หงายท้องเลย กลึงเลย
ลำรางวัลลำมีสองลำเลยครับ
แม่นบ่พี่โซ
บ่เข้าใจตอนละ
ฮะ
ฮะ
บ่เข้าใจว่าเขาว่ามันตอจักหน่อยละหงายท้อง
มันก็เพเพเพให้มันพังงางเลยเนาะคุ้นเลยเนาะ
คือเรื่องอะนะ
เฮ้ย
นิ้ว จกแอจังหน่อย
แข่งสายลุงบ่ให้ลำ
หู้ใจกันเลยนะ
แจ่มว่ะ
อะไร
อยู่ในเม็ดมาสิบ่ได้ไปไปแข่งสายลุงนำบ่
เฮ้ยพี่เกินไปกาเพราะว่าบ่มีล้อ
เฮ้ยบริวิตเด้อ
เขาต้องมีล้อลูกพี่
บริเตะพื้นจะเป็นหยัง
มันใช้เป็นโกนเหรอวะนั่นน่ะ
เฮ้ย
พอเจ็ดนาที